สวัสดีครับผมแบงค์นะครับ
ครับผมเอกครับ
วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเราก็เคยเศร้านะครับ EP นี้เป็น EP 2 แต่จริงๆมันมี 3 ตอนนะ ตอนแรกเป็น EP 0 ในซีรีส์เนี้ยเราจะพูดคุยตั้งแต่อาการซึมเศร้าแรกๆนะตั้งแต่การสังเกตตัวเองลักษณะเหมือนเป็นการสำรวจตัวเองจนถึงการรักษาที่ผมกับเอกเนี่ยจะมาแชร์
อืม อืม
อย่างที่เคยบอกไปก็คือเอกเคยเป็นหายมาแล้วผ่านการรักษามาแล้ว
ครับผม
สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของความเศร้า ความเศร้าในที่นี้หมายถึงว่าอารมณ์เศร้ากับภาวะซึมเศร้ามันต่างกันยังไง
อะฮะ
พูดคุยกันใน topic นี้นะ เชื่อว่าทุกคนอ่ะเคยอยู่ในอารมณ์เศร้าอยู่แล้ว ไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแหละ
อืม
มี moment นั้นอยู่แล้วก็จะรู้ว่าความเศร้ามันเป็นยังไง แต่ว่าหลายคนก็สงสัยว่าอารมณ์เศร้ากับความเศร้าที่มันเป็นแบบภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันต่างกันยังไง อันนี้กูก็เลยอยากจะมาถามมึง
ต่างกันยังไงใช่เปล่า
มึงรู้ตัวไหม
รู้ตัวไหม
ต้องถามว่าอย่างนี้ดีกว่าว่ามึงแยกออกหรือเปล่า
แยกออกไหมก็ถ้ากูในฐานะที่เคยเป็นมาแล้วเป็นปีเนี่ย <chuckles> มันรู้ใช่ถ้าถามตอนเนี้ยก็คือถ้าสมมุติว่าเกิดกลับไปเป็นอีกอะมันแยกได้นะมันรู้อยู่แต่ถ้าว่าคนที่เพิ่งเป็นครั้งแรกยังไม่เคยไปหาหมอเงี้ยก็อาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่ามันก็คือความเศร้ามันเหมือนกันแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยว
อืม อืม
อาจจะต้องขอแก้นิดหนึ่งภาวะซึมเศร้ากับโรคซึมเศร้าเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเสียทีเดียวนะ
อ๋อมันไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่ๆคือภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันก็คือกึ่งๆจะเป็นโรคอะแหละแต่ว่า
กึ่ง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 หมายถึงว่าภาวะซึมเศร้าคือภาวะก่อนที่จะเป็นโรคซึมเศร้า
ภาวะซึมเศร้านี่เรียกว่ายังไงอะมันก็คือเป็นยังเป็นอารมณ์เศร้าอยู่ที่มันมากกว่าอารมณ์เศร้าทั่วไปแต่ว่า
อืม
ยังพอดึงตัวเองกลับมาได้คิดว่านะเหมือนหมอเคยพูดไว้อยู่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าว่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ในภาวะซึมเศร้างั้นไปเรื่อยๆอะ โอกาสจะเป็นซึมเศร้าเป็นโรคซึมเศร้าอะมันมีสูงแล้วพอไปเป็นโรคซึมเศร้าปั๊บอันนี้ก็คือดึงตัวเองขึ้นไม่ได้แล้วต้องไปหาหมอต้องกินยา
ทีนี้ย้อนกลับมาที่คำถามของกูเมื่อกี้ก็คือ
อือฮึ อารมณ์เศร้ากับโรคซึมเศร้า
มึงแยกออกไหมมึงก็บอกว่ามึงแยกออก
อืม
เพราะว่ามึงเคยเป็นมาก่อน
ใช่
คราวนี้อยากจะให้บอกว่าตอนที่อารมณ์เศร้าอ่ะ
อืม
มึงแยกกับอีกอันหนึ่งก็คือโรคซึมเศร้าอ่ะแยกออกยังไงวะ
มันก็เป็น feeling ที่เศร้าเหมือนกันแหละ แต่คราวเนี้ยถ้าเป็นอารมณ์เศร้าเฉยๆนะ เวลาเรามีอารมณ์เศร้าอะมีใครมาปลอบ มีใครมาให้กำลังใจ เราจะรู้สึกดีขึ้นนะ แบบว่าเฮ้ยสู้ๆมีกูอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีขึ้นได้พอมีพลังบวกมาเติมให้เราอะเรารับพลังบวกนั้นได้มันช่วยได้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าอะ <chuckles> มัน
อืม
เรื่องคำปลอบพวกนั้นน่ะมันจะไม่ได้ผลเลย ถ้ามีใครมาบอกสู้ๆนี่คือเรารู้สึกแบบเหี้ยกูสู้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถึงแม้ว่าไอ้ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยเพื่อนเขามาชี้แนะปัญหาทางสว่างให้เห็นชัดๆเลยอะแต่แม่งไม่ช่วยอะไรอะ เราก็ยังจมอยู่กับความเศร้าเหมือนเดิมเหมือนเราเป็นหลุมดำอะพอมีพลังบวกอะไรมามันหายไปหมดเลย
เราไม่รับอะไรเลยแล้วเราก็ยังคงอยู่กับความเศร้า
ใช่
แล้วในตอนนั้นน่ะความเศร้าของมึงอ่ะสมมุติว่าหนึ่งปัญหามึงก็คิดวนอยู่อย่างนั้นถูกปะ
อืม ใช่แล้วการเป็นโรคซึมเศร้าอะบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องมี topic ที่จะเศร้าก็ได้นะไม่ก็เศร้า เฉยๆเลยอะอยู่ในอารมณ์ที่เศร้าทั้งที่ไม่ได้เจอปัญหาอะไรก็มี
เพราะอย่างที่เราเคยหาเคยคุยกันอ่ะมันเกิดจากสารเคมีในสมองนะเพราะฉะนั้น จะหาเหตุผลก็คิดว่าไม่น่าจะได้เพราะว่าตัวสมองเป็นคนสั่งการเป็นตัวสั่งการมาที่เรา
ใช่ ใช่
มันเหมือนกับการปิดสวิตช์ชัตดาวน์
<clears throat> เออๆประมาณนั้น
หรือ feeling ประมาณนั้นเนาะ
ถูกสั่งให้เศร้าตลอดเวลาไม่ว่าจะมีเรื่องหรือไม่มีเรื่องก็ตาม
ถ้าสมมุติว่าถูก shutdown ไปแล้วการที่จะ input อะไรเข้าไปก็ไม่น่าจะได้
อืมไม่มีผลแล้วล่ะ
การแก้ทางเดียวนะตอนนั้นจะต้องกินยา
ใช่
ใช่ไหม
ต้องรักษาต้องได้รับการรักษาประมาณนั้น
อืมงั้นจากคำถามเนี้ยก็สรุปได้ว่าคนที่เศร้าแบบปกติกับโรคซึมเศร้าอ่ะมันคนละแบบกัน
อืม
มันเป็นความเศร้าคนละแบบอย่างที่เอกบอกก็คือแบบแรกอารมณ์เศร้าเศร้าแบบที่เราเศร้าๆกันเนี่ยเวลาที่มีคนมาให้กำลังใจหรือชี้แนะแนวทางบอกวิธีแก้ปัญหาอย่างชัดเจนก็จะรับรู้ได้แล้วก็รู้สึกดีกับมัน
อาใช่
แต่ว่าถ้าเป็นความเศร้าที่เกิดจากโรคซึมเศร้าจะรู้สึกว่าตัวเองอะว่างเปล่า
อืม
ไม่ว่าใครจะมาอินพุตให้กำลังใจชี้แนะบอกแนวทางบอกให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ ก็ไม่ได้รับรู้
หรือรับรู้ก็ไม่ได้ช่วยให้หายเศร้าได้
ก็ยังเศร้าอยู่
อืมเออขอ add เพิ่มอีกนิดหนึ่ง อันนี้ว่าจะพูดตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วคนเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้หมายความว่าจะต้องร้องไห้ฟูมฟายเศร้าเหมือนกันทุกคนนะ
อืม
บางคนก็อาจจะร้องไห้ก็จริงแหละเศร้า ร้องไห้เป็นเผาเตา แต่สำหรับบางคนรวมถึงกูด้วยเนี่ยภาษาหมอเขาเรียกว่าเป็นภาวะไม่ยินดียินร้ายอะตายด้านอะตายด้านนี่ใช้พูดง่ายๆแล้วกันไม่เศร้านะไม่ร้องไห้แต่ก็ไม่ได้หัวเราะดีใจก็ไม่มีคือเหมือนทุกอย่างมันว่างเปล่า
อืม
แล้วก็นั่งตั้งคำถามเนี่ยว่ากูจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรวะ
อืม
ภาวะแบบนี้ก็มีเหมือนกันประมาณนี้
น่าสนใจ
อืม
มันก็มีคนที่เศร้าแบบฟูมฟายเลยก็มี
มี
เขาจะเป็นหลายภาวะ
อืม
เน้นแล้วก็ย้ำถ้าคุณสงสัยให้ไปพบแพทย์
อาใช่
มันไม่ได้มีข้อเสียเนาะ
ใช่
การที่เรารู้ก่อนเนี่ยมันย่อมดีกว่าอยู่แล้ว
อา
เราก็จะเห็นบทความในอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่แชร์กันเยอะๆเลยก็คือคำพูดไหนที่ไม่ควรพูดแล้วก็คำพูดไหนอะที่เราสามารถพูดได้
อา
เราก็เลยยกมานะลิงก์จาก women.trueid.net นะครับ
อือฮึ
เขาเขียนว่าคำพูดที่ห้ามพูดกับโรคซึมเศร้า แต่เราคิดว่าคำที่ห้ามอ่ะมันรู้สึกว่ามันรุนแรงไปนะ
เออๆๆใช่
เป็นคำที่ไม่ควรพูดกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วกัน
อา
ข้อแรกก็คือชีวิตก็แบบนี้แหละ มันไม่มีความยุติธรรมหรอก ข้อที่2 ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณนะ
อือฮึ
ข้อที่3 สุดท้ายชีวิตก็ยังดำเนินต่อไป
อา
ข้อที่4 เดี๋ยวก็ผ่านมันไปได้
อืม
ข้อที่5 ยังมีคนที่แย่กว่าเราอีก ข้อที่6 เดี๋ยวก็จะดีขึ้น ข้อที่7 เข้มแข็งไว้นะ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่8 ลองหาความสุขให้กับตัวเองบ้าง
อืม
นี่คือคำที่ไม่ควรพูดกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนอะ
อือๆ
อาจจะจำได้ไม่ทั้งหมด
อือฮึ
จำได้สัก 2-3 ข้อก็ยังดี หรือให้ตระหนักรู้ไว้ว่าถ้าเราไม่รู้ว่าจะพูดยังไงกับเขาอะเราอยู่เฉยๆดีกว่า
อา ถามความเห็นกูนะไอ้ประโยคพวกเนี้ยทุกประโยคอะมันมีเป้าหมายเดียวกันเลยก็คือไปบังคับให้เขาหยุดเศร้าอะ
ใช่ใช่
ก็อย่างที่บอกไปอะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะถึงจะปลอบจะอะไรไปอะมันไม่ได้ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นแม้ว่าเจ้าตัวจะรู้นะว่าไอ้คนพูดอะมันหวังดีแต่มันไม่ช่วยยิ่งถ้าบอกประโยคที่แบบว่าเนี่ยคนอื่นเขายังมีคนนั้นคนนี้ที่ชีวิตเขาแย่กว่าเราเลยเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยถ้าไปพูดอย่างเงี้ยกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะเขายิ่งรู้สึกแย่นะเพราะว่าคือเขารู้ไงว่าเขาสู้กับไอ้ความรู้สึกเศร้าเนี่ยไม่ได้ ถ้ายิ่งไปตอกย้ำอะไรแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมันไร้ความหมายมันไร้ค่าเราทำตามสิ่งที่คนอื่นคาดหวังไม่ได้อะมันจะพาลให้รู้สึกแย่หนักลงไปอีกนะ
มันเป็นการเปรียบเทียบนะ
เออใช่ๆถ้าคำแนะนำสำหรับกูนะก็คือ ถ้าไม่ได้สนิทกันอะไรมากก็อยู่เป็นเพื่อนเขาอยู่เฉยๆแหละให้เขารู้สึกว่าเรายังอยู่ข้างๆนะแค่นั้นพอแต่ถ้าสนิทกันสักหน่อยก็อาจจะถามไถ่ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างมีอะไรอยากจะระบายไหมให้เขาได้ระบายออกมาประมาณนี้
อย่างเอกอะโชคดีเพราะว่าพี่ที่ทำงานอะสนิทกับมึง เขาก็เลยค่อนข้างรู้อาการของมึง
อืม ใช่
ทีเนี้ยอยากให้คนที่รอบตัวเราอะอยากให้เราสังเกตว่าเขาอะมีปัญหาอะไรไหมหรือมีภาวะเศร้าหรืออะไรอย่างนี้ไหมเนาะ
อืม
จะได้ให้คำแนะนำกับเขาหรือพูดคุยกับเขาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เนิ่นๆกำลังคิดว่าเราเป็นคนที่บอกเขาและเขารู้ตัวเร็วอะมันสามารถเซฟเขาได้ในหลายๆเรื่องนะในเรื่องในอนาคตไม่ได้หมายความว่าเขาจะแบบคิดไม่ดีกับตัวเองหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้
อือฮึ อืม อือฮึ อา
มันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขาก็ได้
อืมๆๆก็ถ้าเขาเป็นโรคซึมเศร้าจริงแล้วรู้ตัวเร็วอะโอกาสรักษาหายมันก็จะใช้เวลาน้อยลงใช้เวลาน้อยกว่าคนที่เป็นหนักๆอันนั้นคือจะรักษาใช้เวลานานมาก
มันก็จะทำให้สุขภาพจิตเขาแข็งแรงด้วย
อาใช่
ทีนี้มันก็จะมีประเด็นเล็กๆที่อยากจะถามว่าโรคซึมเศร้าอ่ะมันสามารถติดกันได้ไหมวะ
อือฮึ
ไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่ได้ติดกันแบบหวัดนะอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
สมมติว่ามึงเป็นแล้วกูอยู่กับมึงใกล้ๆทุกวันทุกวันอ่ะกูจะซึมซับความเศร้านั้นทำให้กูเป็นโรคซึมเศร้าด้วยหรือเปล่า
อืม อืมอือๆๆ
อันนี้เป็นข้อสงสัยของกู
อันนี้ถ้าทางการแพทย์ไม่รู้นะไม่ใช่หมอความเห็นกูก็คือก็ต้องอ้างอิงไปถึงตอนที่แล้ว
อืม
ที่กูเคยพูดไว้ว่ามันมีคนประเภทไหนบ้างที่มันมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายหรือว่ายากกว่าคนอื่น
อืม อืม
ถ้าเราอยู่กับคนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วแย่ไปกับเขาด้วยอะอยู่ในคนประเภทที่แบบว่าเรียกว่าไงจิตใจอ่อนไหวง่าย <chuckles> ก็มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าตามเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าเคสเนี้ยไม่เคยเห็นเท่าไรนะไม่ค่อยพบไม่ค่อยเห็นจะมีใกล้เคียงสุดก็เพื่อน เพื่อนกู
อืม
เออมีแฟนเป็น Bipolar ไม่ใช่โรคซึมเศร้านะเป็น Bipolar Bipolar ก็จะเป็นโรคที่แบบว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งก็เศร้าจมดิ่ง เป็นโรคซึมเศร้านี่แหละแล้วก็ ผ่านไปสักพักหนึ่งอีกช่วงเวลาหนึ่งอาจจะเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนอย่างเงี้ยก็กลับมาดีด เป็นคนร่าเริงผิดปกติ ซึ่ง
อ๋อ
ไอ้ความที่เป็นแบบเนี้ย ไอ้เพื่อนกูที่คบอะก็ต้องเจอภาวะมึงจะอารมณ์ไหนวะ
อืม
กูจะต้องทำยังไงกับมึงวะ
อ๋อ
พอสุดท้ายไปหาหมอด้วยกันทั้งคู่ หมอก็วินิจฉัยเพื่อนกูไปด้วยเลยก็อ้าวเป็นโรคซึมเศร้าไปด้วยเหมือนกันก็มีโอกาสอยู่แต่ว่ากูไม่คิดว่ามันจะเป็นกันได้ง่ายๆนะ
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นอะจากที่ฟังมึงก็คงสรุปได้ว่า มันขึ้นอยู่กับแวดล้อมมากกว่า
ใช่ๆๆ
ถูกไหมมันอยู่ที่บุคคลมากกว่าไม่ได้แบบอีกคนเป็นอีกคนจะติดเป็นเคส by เคสเลยดีกว่าแล้วก็ไม่ขอฟันธงในเรื่องของคำถามเมื่อกี้ว่าคำตอบที่ถูกต้องจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
ใช่
อันนี้แค่เอกก็มาแชร์ในมุมของเอกมุมของเพื่อนเอกที่เจอมา
อืม
หวังว่าคำถามข้อนี้มันอาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกัน
อืม
มากกว่า ตอนนี้นะครับสาระหลักอารมณ์เศร้ากับโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นเศร้าแบบเดียวกันหรือเศร้าต่างกัน
อืม
ก็สรุปไปตามต้นคลิปไปแล้วท้ายคลิปนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณผู้ฟังทุกคนนะครับที่ ติดตามเรามา อย่าลืมกด follow กด subscribe ให้เราด้วยก่อนจบคลิปนี้ก็ยังเน้นย้ำกับเอกเหมือนเดิมว่าใครที่สงสัยว่าตัวเองเศร้ามีเพื่อนเศร้า พบจิตแพทย์ได้เลย
อาถูกต้อง
ได้เสมอหรือว่ามีสายด่วนช่องทางอะไรอย่างเงี้ยอินเทอร์เน็ตน่าจะมีข้อมูลอยู่แล้วแหละ
อืม
พบแพทย์ไว รู้เร็วดีที่สุด มันเหมือนกับการตรวจสุขภาพที่เราเน้นย้ำเสมอๆว่าเราอาจจะตรวจทุกปีก็ได้
ต้อง อา
ยังไงก็ขอบคุณเอกแล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกคนครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ